ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่สองกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งในด้านของวันนี้เรามาเจอกันยามบ่ายกับช่วงที่สองนะครับช่วงแรกผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยตู้ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตศึก ทู โฟร์ ยู ให้แล้วคัดเน้นๆให้แล้วนะครับในด้านของมวยตู้วันนี้ช่องทูนะครับท่านสามารถติดตามย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามผมเมธาช่องทางที่หนึ่งสำหรับการติดตามผมเมธาคือช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่ เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธานะครับ ส่วนในด้านของวันนี้นะครับผมเมธานะครับก็จะมาวิเคราะห์นะครับมาวิจารณ์นะครับฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองนะครับในด้านของวันนี้คัดให้เน้นๆห้าคู่เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้โดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับ เช่นเคยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การวิเคราะห์การวิจารณ์ผมเมธาขอฝากไว้กับในด้านของผู้สนับสนุนหลักมวยหูเมธาอย่างเป็นทางการนั่นก็คือกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นเป็นกลุ่มมวยที่เปิดราคามวยพักยกราคาน้ำดีเป็นอย่างยิ่งสนอกสนใจมาร่วมงานเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับกับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับเมื่อท่านสมัครแล้วถ้าได้เข้ากลุ่มรายเสียงมวยได้เข้ากลุ่มรายราคามวยได้เข้ากลุ่มข้อมูลมวยได้เข้ากลุ่มฟุตบอลนะครับเลือกเอาว่าจะเข้ากลุ่มอะไรโดยเฉพาะด้านของข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีนั้นท่านไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนผมเมธาการันตีช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธาหรือทักข้อความหาผมเมธาได้นะครับผมเมธาการันตีกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับ อ่ะต่อไปครับเราจะเข้าสู่ในนั้นของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองคู่แรกกันเลยนะครับในด้านของฟุตบอลคู่แรกครับที่ผมเมธาจะวิเคราะห์จากวิจารณ์จะเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันค่ำคืนนี้มีแข่งกันหนึ่งคู่นะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางเจ้าจิ้งจอกดำแห่งวาซิเนียไฟบวกวันนี้จะเปิดสนามครับยูโรป้าพาร์คสตาดิโอนรับมือกับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นเรื่องของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟในช่วงเวลาตีสองครึ่งของบ้านเรานะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับก็คือทางไฟบวกนั้นครับก็มีทางคริสเตียนสไตล์คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางผู้มาเยือนทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั้นนะครับก็มีทางโทมัสทูเคิลคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานครับของทางเจ้าบ้านทางไฟบวกนี่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับมีเสมอสามแพ้ไปสามล่าสุดก็แพ้เอาบวกไปหนึ่งสองนะครับส่วนทางครับบาเยิร์นนะครับผลงานนะครับมีชนะสามนะครับแพ้ไปสามล่าสุดก็เป็นฝ่ายครับเปิดบ้านชนะทางอาเบไลซิกมา สองหนึ่ง นะครับฟุตบอลคู่นี้ราคาเลทเปิดทางผู้มาเยือนครับก็คือทางบาเยิร์นเป็นต่ออยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนะครับ อ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปจะมาเจาะนั่นของรายชื่อนักเตะนะครับทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมไม่ได้ใช้แผนกลยุทธ์ line up นักเตะกันแผนไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับ สำหรับการจัดทัพของทางคริสเตียนสไตน์ครับแพ็คของทางไฟบวกนั้นนะครับวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูจะวางทางเจ้าโนอาครับอาตูโบรูยืนเฝ้าเสาให้ทางไฟบวกนะครับสี่ประการหลังแผง back four จะวางทางเจ้าคีเลียนครับอันฟาเรียกับทางเจ้ามัตเทอุสนะครับกินเตอร์นะครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้ามานูเอลกัสวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าคริสเตียนครับกุสเตอร์นะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางเจ้าบ้านไฟบวกนะครับตรงทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้ามักซิมิเลียนครับเอ็กซ์เกนสไตล์กับทางเจ้าครับเมอรินนะครับโคลสนะครับก็จะรับบทบาทเป็น playmaker เป็นจอมทัพขับเคลื่อนเกมแดนกลางครับวันนี้นะครับรวมถึงทางเจ้าลัสตี้โดอินครับรับบทบาทเป็นมิดฟิลด์ตัวรับตัวตัดเกมนะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำตัวที่หนึ่งจะวางทางเจ้ารูคัสนะครับไฮเลอร์นะครับตัวที่สองจะเป็นทางเจ้าวินเซนโซกิโซนะครับวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้ามิคาเอลนะครับกอเกริสก็เป็นรายชื่อครับของทางไฟบวกในนั้นของวันนี้นะครับทั้งที่เป็นตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับ ต่อไปครับเราข้ามฝั่งข้ามฟากไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างรองจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ก็คือทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับสำหรับการจัดทัพของทางนะครับโทมัสทูเคิลเฮดโค้ชของทางบาเยิร์นนั้นนะครับวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์นะครับ สี่ สี่ นะครับสองเข้าไปนั่นของวันนี้นะครับผู้รักษาประตูจะวันเจ้ามานูเอลนอยเออร์นะครับผู้รักษาประตูทีมชาติเยอรมันยืนเฝ้าเสาครับให้ทางบาเยิร์นวันนี้สี่ประการหลังแผง back four จะวันทางเจ้าโยชัวคิมมิกนะครับกับทางเจ้าเคลิกไดเออร์นะครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าคิมมินแจวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าราฟาเอลเกเกโรครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางบาเยิร์นผู้มาเยือนวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับวันนี้จะวางทางเจ้าเรออนโกเลสกากับทางเจ้าอเล็กซานโดพัตโครวิดนะครับรวมถึงทางเจ้าโทมัสมุลเลอร์นะครับวันนี้นะครับ และวันนี้มิดฟิลด์นะครับตัวตัดเกมครับจะเป็นทางเจ้าจามัสนะครับมูเซียร่านะครับวันนี้กองหน้าคู่จะวางทางเจ้ารีลอยซาเน่นะครับและวันนี้อีกหนึ่งนักเตะก็คือทางเฮอร์ริเคนศูนย์หน้าดาวทีมชาติอังกฤษนะครับฟุตบอลคู่นี้นะครับ <coughs> ต้องยอมรับนะครับว่าทางบาเยิร์นนี่ได้เปรียบในด้านของศักยภาพของตัวผู้เล่นนะครับแต่วันนี้ยกขุนเพื่อนนะครับมาเยือนนะครับทีมทางไฟบวกวันนี้ก็ถือว่าขุมกำลังทางไฟบวกก็ถือว่าพร้อมระดับหนึ่งนะแต่ว่าผลงานไม่ค่อยดีนะครับหกนัดหลังสุดยังไม่ชนะใครส่วนทางบาเยิร์นนี่ชนะสามแพ้ไปสามนะครับวันนี้นี่บาเยิร์นนะครับผมดูว่าวันนี้ถ้าไม่ยิงทิ้งยิงขว้างนะครับแล้วก็ในหลังทางนะครับเฮอร์ริเคนไม่ลงทำหน้าที่ด้วยครับมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับกับราคาเปิดมาหนึ่งลูกแบบนี้บาเยิร์นนะครับมีสิทธิ์นะครับเช็คบิลได้ครับในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้ผมดูว่าหนึ่งลูกทำได้รุ่นเม็ดสองวันนี้จัดไปครับที่ทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับฟุตบอลบุนเดสลีกาค่ำคืนนี้นะครับผมชอบทางบอลต่อนะครับก็คือทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกับเรื่องของฟุตบอลคู่แรกจากผมมวยหูเมธานะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้นะครับส่วนในเรื่องของฟุตบอลนะครับคู่ต่อไปจะเป็นในด้านของฟุตบอลนะครับคู่ต่อไปนะครับจะเป็นในด้านของฟุตบอลนะครับ เกาโตเซเรียอาอิตาลีค่ำคืนนี้ระหว่างทางอินซีฟ้าขาวลาซิโอวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางเอซีมิลานนะครับฟุตบอลคู่นี้มิลานนะครับไปต่อที่ราคาปอปอไม่น่าต่อครับวันนี้ให้ลองครับที่ทางอินซีฟ้าขาวลาซิโอนะครับและคู่ต่อมาครับลาลิก้าของประเทศสเปนครับก็คือทางเซลตาบีโก้วันนี้เปิดบ้านเจอกับทางอัลเมเรียฟุตบอลคู่นี้นี่ทางเซลตาบีโก้ลุ้นหนีตายครับส่วนทางอัลเมเรียนี่ก็เป็นอันดับบ๊วยของตารางด้วยวันนี้นะครับผมชอบทางเซลตาบีโก้ราคาครึ่งลูกจัดไปเซลตาบีโก้นะครับและคู่ต่อมาเป็นฟุตบอลลีกเอิงประเทศฝรั่งเศสนะครับระหว่างทางโมนาโกครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับปารีสครับวันนี้มาเยือนเป็นต่ออยู่ที่ราคานะครับครึ่งลูกผมดูไม่น่าต่อนะโมนาโกแข่งในบ้านแกร่งมากนะครับ ฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทางบอลรองโมนาโกนะครับ ส่วนด้านของฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของประเทศอังกฤษค่ำคืนนี้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนี่เจอกับทางเจ้าครับโคเวนตี้นะครับเวสต์บรอมนะครับเป็นต่อที่ราคาปอปอนะครับไม่น่าต่อครับวันนี้ให้ลองครับที่ทางช้างกระทืบโรงโคเวนตี้นะครับย้ำให้ทราบอีกครั้งครับฟุตบอลหน้าและฟุตบอลหน้ารองค่ำคืนนี้ห้าคู่นะครับ คู่ที่หนึ่งต่อที่ทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกคู่ที่สองนะครับรองที่ทางอินซีฟ้าขาวราซิโอคู่ที่สามต่อที่ทางเชลตาบีโก้คู่ที่สี่นะครับรองที่ทางโมนาโกและคู่ที่ห้ารองที่ทางช้างกระทืบโรงโคเวนตี้นะครับวันนี้ผมเมธานะครับคัดให้เน้นๆแล้วนะครับห้าคู่นะครับในด้านของฟุตบอลหน้าและฟุตบอลหน้ารองค่ำคืนนี้นะครับวันนี้นะครับผมเมธาขอจบการไลฟ์สดในด้านของฟุตบอลหน้าและฟุตบอลหน้ารองจบลงในเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับตีสามตีสี่เจอกันที่เวทีมวยช่องสามผมเมธากอติดขอบตาช่างนะครับและก็ขอฝากไว้กลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับรวมถึงข้อความแชทข้อความมาหาผมได้สมัครแล้วได้เข้ากลุ่มมวยได้เข้ากลุ่มฟุตบอลนะครับวันนี้ผมเมธาขอจบการไลฟ์สดในเพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ